สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบทเรียนออนไลน์กับครูบาสนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เรียนบทที่ 2 เหมือนเดิมครับ การบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 โดยคุณครูจิติศักดิ์ พงษ์จันโอ รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1นะครับ EP 6 นะครับ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะครับ การลบที่มีการกระจายนะครับ วันนี้นะครับ ตัวชี้วัด หาค่าตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และ 0 ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1 นักเรียนสามารถบอกวิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายได้ 2 นักเรียนสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายได้ 3 นักเรียนมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบและมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ นะครับ นี่คือสิ่งที่นักเรียนนะครับ จะได้เรียนในชั่วโมงนี้นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะครับ เรามาดูครับตัวอย่างที่1นะครับ เขาบอกว่า 2,564 ลบ 1,326 นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ เราคุณครูเขียนให้นักเรียนเห็นนะครับ ว่ามีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ เพื่อให้นักเรียน แยกได้ชัดเจน วิธีการก็เขียนตัวตั้งนะครับ ตัวตั้ง ลบ นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งนักเรียนที่ต้องทำให้ได้ครับ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบหลักร้อยตรงหลักร้อยหลักพันตรงหลักพัน วิธีการลบก็เหมือนเดิมครับ ลบจากหลักหน่วยถัดไปเรื่อยๆ4ลบ6ได้ไหมครับ นักเรียนคิดก่อน มีอยู่4เอาออก6ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวตั้งมันต้องมากกว่าตัวที่เอามาลบนะครับ ตัวตั้งมันน้อยกว่ามันลบไม่ได้ ดังนั้นครูก็เลยต้องไปกระจายมาจากหลักสิบครับ ไปกระจายมานะครับ กระจายจากหลักสิบมาเห็นไหมครับ จาก6ที่อยู่ในหลักสิบก็เหลือ5นะครับ เพราะว่าแบ่งมาให้หลักหน่วย1 10นะครับเห็นไหม60เอาออกมา1 10ก็เหลือ50นะครับ เอา10มารวมที่หลักหน่วย10บวก4ก็กลายเป็น14เห็นไหมครับ เราก็จะขีด ทับ ตัวข้างล่างนะครับ เพื่อให้ไม่สับสนนะครับ เราก็จะเป็น14ลบ6 14ลบ6เหลือเท่าไหร่ครับ เราก็นับเพิ่มขึ้นไปครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14เหลืออะไรครับ เหลือ8เราก็ใส่8ลงไป นะครับอันนี้คือเสร็จครับต่อไปหลักสิบหลักสิบเราไม่ได้เอา6มาลบนะครับเราต้องเอาตัว5มาลบเพราะว่าเราขีดทับเลข6ไปแล้ว ขีดค่าเลข6ไปแล้ว5ลบ2เหลือ3หลักร้อย นะครับ5ลบ3เห็นไหมครับไม่ต้องไปกระจายเพราะว่า5มันมากกว่า3ไม่ต้องไปกระจายครับ5ลบ3เหลือ2หลักพัน2ลบ1เหลือ1เห็นไหมครับคำตอบที่เราได้ก็คือ 1,238 เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยนะครับ นักเรียนค่อยๆคิดนะครับค่อยๆคิด วิธีการก็คือนะครับถ้าตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ เราต้องไปกระจายมาไปกระจายหลักที่อยู่ถัด ไปนะครับถ้าอยู่หลักหน่วยต้องมากระจายจากหลักสิบมาถ้าอยู่หลักร้อยก็ต้องกระจายจาก หลักพันมานะครับ ไปทบทวนอีกครับตัวอย่างที่2ครับ 8,341 ลบ 5,190 นะครับ เหมือนเดิมครับเขียนให้ตรงหลักนะครับ ทีนี้ดูครับหลักหน่วย1ลบ0อันนี้ลบได้ครับ1มากกว่า0 1ลบ0ได้1นะครับ หลัก10 4ลบ9ทีนี้ดูครับ4มันน้อยกว่า9มันลบไม่ได้เราต้องไปกระจายมาจากหลักร้อยครับเราก็ได้ขีดทับเลข4จาก4ก็กลายเป็น14จากเลข3ก็กลายเป็นเลข2เห็นไหมครับขีดทับเลข3เหลือ2เพราะว่ากระจาย มา1นะครับเอาออกจากนี้มา1 3ก็เลยเหลือ2อันนี้ก็เลยกลายเป็น14นะครับ14ในหลัก10นะครับ14ลบ9อ้าวนับ9ไปถึง14 9แล้วก็10 11 12 13 14เหลือ5ก็ใส่5ที่ผลลัพธ์ หลักร้อยทีนี้เราต้องมาเอาเลข2นะครับ เอาเลข3ไม่ได้ต้องมาเอาเลข2 2ลบ1เหลือ1หลักพัน8ลบ5เหลืออะไรครับ5แล้วก็6 7 8นะครับใช้นิ้วมือให้เป็นประโยชน์ นะครับเหลือ3คำตอบที่ได้ก็คือ 3,151 เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ตัวอย่างที่3ครับ 44,211 ลบ 13,600 นะครับต่อไปเป็นหลักหมื่นลบหลักหมื่นทีนี้ ก็เหมือนเดิมครับตั้งหลักให้ตรงหลักนะครับหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบ นักเรียนดูครับ1ลบ0เอา1มากกว่า0แสดงว่าลบกันได้1มากกว่า0ก็เหลือ1 หลักสิบ1ลบ0 1มากกว่า0ลบกันได้ ก็เหลืออะไรครับ1ลบ0ก็เหลือ1หลักร้อยนักเรียนดูครับหลักร้อย2กับ6 2เป็นตัวตั้ง6เป็นตัวมาลบ2มันน้อยกว่า6ดังนั้นเราต้องไปกระจายมาจากหลักพัน ครับเอามาจากหลักพัน จาก2ก็กลายเป็น12จาก 4,000 ก็เหลือ 3,000 เห็นไหมครับ3ก็เหลือ3เห็นไหมครับ ทีนี้12ลบ6เหลืออะไรครับ เหลืออะไร6นับ7 8 9 10 11 12เหลือ6นะครับ หลักพัน เอาตัวนี้นะครับ3ลบ3เหลือ0เห็นไหมครับหลักหมื่น4ลบ1เหลือ3ดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ 30,611 นะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยครับค่อยๆทำไปทีละหลักทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยครับ ตัวอย่างที่4ครับ 21,845 ลบ 14,362 เหมือนเดิมครับตั้งให้ตรงหลักนะครับอันนี้เป็นหลักหมื่นลบหลักหมื่น พิจารณาที่หลักหน่วยเหมือนเดิมครับ5ลบ2เอา5มากกว่า2ลบ2ได้5ลบ2ได้นับ2ไปถึง5 2แล้วก็3 4 5เห็นไหมครับเหลือ3หลัก10 4ลบ6อ้าว4มันน้อยกว่า6ลบไม่ได้ครับต้องไปกระจายมาจากหลักร้อย นะครับจาก4ก็กลายเป็น14จาก8ก็เลยเหลือ7เห็นไหมครับเอามา1ก็เหลือ7อย่าลืมนะครับขีดทับด้วยถ้าเราไม่ทับเราจะสับสน14ลบ6เหลืออะไรครับเรานับไปนะครับ เอา6เป็นตัว6นับ6ไปถึง14 6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13 14เหลือ8นะครับ ต่อไปหลักร้อย7ลบ3ต้องไปเอา7นะครับเดี๋ยวมาเอา8 7ลบ3เหลือ4หลักพัน1ลบ4ได้ไหมครับไม่ได้ต้องไปกระจายมาจากหลักหมื่นนะครับจาก1ก็กลายเป็น11จาก2ในหลักหมื่นก็เหลือแค่1เห็นไหมครับ11ลบ4เหลืออะไรครับ เหลือ7นะครับ1ลบ1หลักหมื่น1ลบ1เหลือ0ดังนั้นคำตอบที่เราได้ก็คือ 7,483 เห็นไหมครับ0ในหลักหมื่นไม่ต้องเอามานะครับ เราก็เริ่มจากหลักพัน ตัวอย่างที่5ครับ 65,500 ลบ 3,460 ทีนี้เป็นหลักหมื่นลบหลักพันครับตัวตั้งเป็นหลักหมื่น มันก็ต้องเขียนตัวตั้งไว้ก่อน ลบ 3,460 เห็นไหมครับ 3,000 ผู้เขียนให้ตรงหลักพัน460 เห็นไหมครับเขียนให้ตรงหลักนะครับ เริ่มลบจากหลักหน่วยก่อน0ลบ0เหลือ0ครับ หลัก10 0ลบ6 0น้อยกว่า6ลบไม่ได้ต้องไปกระจายมาจากหลักร้อย นะครับจาก0ก็กลายเป็น10จาก5ก็เลยเหลือ4เห็นไหมครับ ขีดทับไปด้วย10ลบ6เหลืออะไรครับนับ6ไปถึง10 6แล้วก็7 8 9 10เหลือ4นะครับ ต่อไปหลักร้อย4ลบ4เหลืออะไรครับเหลือ0หลักพัน5ลบ3เหลืออะไรครับ5ลบ3 3 4 5เหลือ2หลักหมื่นไม่มีตัวลบชักลงมานะครับ คำตอบที่เราได้ก็คือ 62,040 นะครับ 62,040 นะครับ เอาตัวอย่างที่6ครับ ตัวอย่างที่6 15,450 ลบ 6,348 นะครับ นักเรียนดูครับเราก็เขียนเหมือนเดิมครับตั้งให้ตรงหลักเท่านั้นนะครับ ลบนะครับหลักหน่วยก่อน0ลบ8ได้ไหมครับไม่ได้ไปกระจายมาจากหลัก10นะครับ ไปกระจายมาเห็นไหมครับกระจาย มา1ก็กลายเป็น10นะครับอันนี้ก็เหลือ4 10ลบ8เหลือ2นะครับ พอเสร็จแล้วก็ไปหลัก10ครับ4ลบ4เหลืออะไรครับ0หลักร้อย4ลบ3เหลืออะไรครับเหลือ1หลักพัน5ลบ6ได้ไหมครับไม่ได้ต้องไปกระจายมาจาก5ก็กลายเป็น15จาก1ก็เหลือ0นะครับ15ลบ6เหลืออะไรครับ เหลือ นับไปครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เหลือ9นะครับ ดังนั้น นะครับ คำตอบที่เราได้ก็คือ 9,102 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับสำหรับนะครับ การลบนะครับที่มีการกระจายนะครับในวันนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับหรือท่านผู้ปกครองยังมีข้อสงสัยนะครับก็เปิดย้อน กลับไปดูสไลด์ต้นๆได้นะครับ เปิดย้อนกลับไปดูสไลด์ต้นๆได้ สำหรับนักเรียนที่เข้าใจแล้วนะครับเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่37ถึง38นะครับ37ถึง38นะครับ ก็วันนี้นะครับคุณครูบาสก็มาพบปะนักเรียนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ